Story Art หนึ่งศูนย์หนึ่ง สอนเครื่องมือแต่งภาพบน Smartphone ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minerva IT ยี่สิบห้า ชั่วโมงผมพายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการใช้งานโปรแกรม Story Art บนมือถือของเรานั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัว i ขวามือบนของคลิปนี้นะครับ จะมี playlist นะครับ สอนวิดีโอมากมายเลยนะจ๊ะ โอเคนะครับ ก็เปิดโปรแกรมนะครับได้เลยนะครับ กดเข้าไปนะฮะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ระบบก็จะมีหน้าต่างแบบนี้คือโฆษณานั่นเอง ให้เรากดปิดกากบาทขวามือบนทิ้งไปเลยนะฮะ จากนั้นสังเกตนะครับก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นั่นเอง วิธีการใช้งานไม่ยากนะครับ ให้เราสังเกตซ้ายมือบนสุดก็คือ option นะครับ ก็จะไม่ค่อยจะมีอะไรมากนะครับ ก็จะมีให้เราเสียเงิน <laughs> นะ เออ ต้องซื้อโปรแกรมของเขานะครับ ถึงจะใช้ template ได้ทุกแบบนั่นเอง โอเค เพื่อนๆนะครับ ดูสังเกตด้านล่างสุดนะครับ จะมี template นะครับ collect นะครับ ชั่นนั่นเอง กด get it นะครับ นะ ก็จะมีรูปแบบนะครับให้เราเลือกนั่นเองนะฮะ My Story ก็คือเวลาเราสร้างรูปภาพนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเอง โอเค ก็มาเลือก template นะครับ ว่าเราจะใช้แบบไหนนั่นเองนะฮะ ก็เลือกดูได้เลยนะครับ สักรูปหนึ่งแบบไหนดีนะครับ ถ้ามีมงกุฎนะครับ สังเกตนะ จะมีมงกุฎติดขวามือด้านล่างของรูปนะครับ ก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ ต้องเสียตังค์ก่อนนะฮะ โอเค นะ โอ้ย รูปภาพเสียเงินเยอะจังอ่ะ อืม นะ ของฟรีไม่มีในโลกนะครับ ทุกอย่างต้องแลกนะครับ ด้วยการเท่าเทียมนะจ๊ะ โอเค นะฮะ โอเค สักรูปหนึ่งนะ มีไหม มีไหมนะ โอ้โห นะครับ นะ ทำใจครับ นะ เอารูปนี้แล้วกันนะครับ โอเค โอ้โห พอเลือกมาแล้วนะครับ มีให้เราเลือกอีกหลายแบบเลยอะนะฮะ ฟรีครับเนี่ย ถ้าไม่มีมงกุฎแปลว่าฟรีนั่นเองนะ เอารูปนี้แล้วกัน ไอติมนะ ไอติมนะครับ โอเค เมื่อเลือกมาแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นั่นเอง ก็คือ template นะครับ เราสามารถกดเลือกได้นะครับ ด้านล่างสุดนะครับ ก็จะมีพวกนะครับ อุ้ย หลุด <laughs> นะครับ ตรงนี้ครับ จะมีใส่ข้อความนะครับ ตัว A บวกนะครับ นะครับ พวกสี่เหลี่ยมนี่คือพวกใส่พวกสติกเกอร์นั่นเองนะครับ โลโก้ต่างๆนะฮะ ตามนี้เลยนะครับ ถ้าไม่ใช้ก็กดปิดไปนะ จานสีนะครับ ก็คือปรับสีขอบนั่นเองนะ นี่ครับ เลือกได้นะ นะสำหรับบางรูปนะครับ ถ้าเลือกไม่ได้ก็ใช้งานไม่ได้นั่นเองนะฮะ ตามนี้เลยนะ โอเค ด้านบนนะครับเป็นรูปตัวบวกนี้ครับสามารถใส่รูปได้นั่นเองก็กดอนุญาตเข้าไปนะครับไม่ยาก นะกดเข้าไปเลยนะครับก็เลือกสักรูปหนึ่งนะครับใส่เข้าไปนะฮะ โอเคนะครับ นะกดเข้ามาแล้วนะครับก็สามารถเปลี่ยนฟิลเตอร์ได้นะครับตามนี้เลยนะถ้าไม่ใช้ก็ไม่ต้องใช้นะครับนะสามารถกลับรูปได้นะครับกดถูกต้องขวามือบนได้เลยนะครับ เนี่ยกดไปครบนะฮะ กดไปเลยรูปไหนดีรูปไหนดี นะ รูปไหนดี นะอ่ะ <laughs> นะครับ นะครับตามนี้เลยนะฮะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับเราสามารถใส่ข้อความได้ก็กดบวกข้อความด้านล่างนะครับ นะก็ใส่เข้าไปครับตรงนี้ก็จะมีฟอนต์ด้วยนะครับนะ นี่ครับมีฟอนต์มีฟอนต์ไทยด้วยนะครับนี่ดูสิเยอะเลยครับ ก็ลองกดครับดาวน์โหลดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้น พิมพ์นะครับข้อความได้นะครับ edit นะฮะว่านะครับ ดูนะครับ มองไม่เห็นอะ มองไม่เห็นอะ ทำไงดี นะครับ นี่นี่อ่ะเลื่อนได้อ่ะมองไม่เห็นก็เลื่อนขึ้นมาได้นะครับ ถ้ากดเข้าไปกดสองทีนะครับ เข้าไปที่ข้อความเดิมนะครับ เราสามารถแก้ไขได้นั่นเองนะครับดูคลิปนะครับ นี้นะครับจบ นะครับ นะแล้วรวยนะเออครับ นะครับตามคอนเซปต์นะฮะ โอเคเมื่อแก้ไขข้อความแล้วนะครับกดถูกที่อยู่ตรงขวามือตรงกลางจอได้เลยนะครับ นะ แค่นี้เองนะครับ ตรงนี้เลื่อนขอบนะครับนะ ถ้าจะแก้ไขครับกด double เข้าไปครับที่ข้อความนะ ประมาณนี้เลยนะครับ มันก็จะมี ด้านล่างนะครับก็จะมีปรับขนาดนะครับขนาดอักษรนะเนี่ย เลื่อนได้นะครับเนี่ยอ่าเลื่อนได้ครับ ไม่ยากนะ นะครับกด double สองทีนะครับ กด จอลงมานิดนึงนะครับเนี่ยเปลี่ยนข้อความได้นะครับเปลี่ยนขนาดเปลี่ยนระยะห่างได้นั่นเองนะ เปลี่ยนขนาดตัวความสูงก็ได้นะครับ เปลี่ยนชิดซ้ายชิดขวาก็ได้นะฮะตามนี้เลยนะเปลี่ยนสีก็ได้นะเออนะครับ สีค่อนข้างเยอะอยู่นะแต่มันก็จะมีสีที่เสียตังค์อยู่นั่นเองโอเค แต่สีเสียตังค์เยอะจังอะแต่มันก็สวยนะอืม นะครับ นะก็ลองเลือกดูนะครับประมาณนี้เลยนะ ส่วนตรงที่อยู่ทางขวาสุดนะครับก็ใส่นะครับ Background ข้อความนั่นเองนะครับ เราสามารถเลือกสีได้นะครับ ตามนี้เลยนะ ถ้าไม่ใช้ก็ไม่ต้องใช้นะครับ นะ ประมาณนี้ก็ใส่สีขาวก็ได้ หรือจะใช้แบบนะครับโปร่งใสก็คือซ้ายบนสุดนั่นเอง โอเค ก็ตามนี้เลยนะ ส่วนจานสีก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าถ้ารูปภาพ background ไหนนะครับ มันสามารถเปลี่ยนสีได้ครับนะฮะสังเกตนะ มันก็จะสีก็จะเปลี่ยนนะครับนะ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าอุ้ยถ้าเรากดหลุดทำยังไงอ่าถ้าเรากดหลุดทำยังไง เรากด back กลับไปนะครับ ไปที่ My Story ด้านล่างนะครับ สังเกตนะครับ เห็นไหม งานของเราที่ยังทำไม่เสร็จนะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองก็กดเข้าไปได้นั่นเองนะฮะ ไม่ยากใช่ไหมล่ะนะครับสำหรับมือลั่น <laughs> นะครับ นี่ครับ รูปกรอบสามารถปรับได้ไหมนะครับ เทมเพลตตรงนี้กดไปนะครับ ไม่สามารถนะครับ เลื่อนได้นะครับ แต่เลื่อนนะครับ เลื่อนรูปที่อยู่ข้างในได้ แต่ไม่สามารถเลื่อนกรอบได้นั่นเอง เป็นเทมเพลตที่ล็อกนะครับ ล็อกตำแหน่งนั่นเองนะจ๊ะ โอเค มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือการเซฟนะฮะ ที่อยู่ขวามือด้านล่างเลย กดเข้าไปนะครับ ก็จะมีหน้าต่าง pop-up แบบนี้ ให้เรากดคำว่าอัลบั้มได้เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ รูปภาพก็จะเซฟเข้าไปในแกลเลอรี่นั้นครับ ก็ลองไปดูนะฮะว่าขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ